เกี่ยวกับ บุรุษตาบอดแต่กำเนิดเนี่ย พระผู้มีพระภาคก็จะ ทรงตรัส เพื่อให้ เราได้ทราบว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ย เหมือนตาบอดมาแต่กำเนิด นะคือไม่รู้ นะ ว่า อุบายเครื่องออกไปจากทุกข์เนี่ย ทำอย่างไร นะ ดังนั้นเขาก็จะ เข้าใจผิดใน ธรรมธาตุต่างๆนะคิดว่าเป็นตัวเขาของเขา ดังนั้น พระศาสดาก็ ให้ เราไปแก้ นะให้เป็นคนตาดีซะก่อนนะ ถ้าเราเป็นคนตาดีแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นเองว่าอันไหนเป็นผ้าเนื้อดีอันไหนเป็นผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่น นะ อันไหนเป็นสัจธรรมความจริง จะดึงพระสูตร นี้มาส่วนหนึ่งนะ ที่พระองค์ บอกกับมาคันธียะ จะบอกเรื่องนิพพานกับมาคันธียะก็ บอกยากนะเพราะว่า มาคันธียะก็ ยังเหมือนเป็นคนตาบอดอยู่ ก็ต้องค่อยๆสอนไป ในตอนท้ายของพระสูตรนี้พระองค์บอกว่าดูก่อนมาคันธียะ เปรียบเหมือนบุรุษตาบอดมาแต่กำเนิด เขาไม่ได้เห็นรูปดำและขาว ไม่ได้เห็น รูปสีเขียวไม่ได้เห็นรูปสีเหลือง ไม่ได้เห็นรูปสีแดง ไม่ได้เห็นรูปสีชมพู ไม่ได้เห็นที่อันเสมอและไม่เสมอ ไม่ได้เห็นรูปหมู่ดาว ไม่ได้เห็นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ แต่เขาได้ฟัง ต่อคนที่มีจักขุ ซึ่งกล่าวอยู่ว่า ท่านผู้เจริญ ผ้าขาวผ่องงาม ไม่มีมลทินสะอาดหนอ บุรุษตาบอดแต่กำเนิดนั้น พึงเที่ยวแสวงหาผ้าขาวผ่อง บุรุษคนหนึ่ง เอาผ้าเทียม เปื้อนเขม่า มาลวงเขานั้นว่า บุรุษผู้เจริญ ผ้าของท่านผืนนี้ขาวผ่อง งามไม่มีมลทินสะอาด เขารับผ้านั้นมาห่ม มิตรอมาตย์ญาติสาโลหิตของเขาตั้งแพทย์ผู้ชำนาญการผ่าตัดให้รักษา แพทย์ผู้ชำนาญการผ่าตัดนั้น ทำยาถอนให้อาเจียน ยาถ่ายให้ลง ยาหยอด ยาหยอดซ้ำ ยานัด เขาอาศัยยานั้นแล้ว เห็นได้ ชำระตาให้ใสได้ เขาย่อมละความรัก ความพอใจในผ้าเทียมเปื้อนเขม่าโน้นได้ พร้อมกับตาเห็น เขาพึงเบียดเบียนบุรุษที่ลวงตนนั้นโดยความเป็นศัตรู โดยความเป็นข้าศึก อนึ่ง เขาพึงสำคัญบุรุษที่ลวงตนนั้นว่าควรปลงชีวิตเสีย ด้วยความแค้นว่า บุรุษผู้เจริญ เราถูกบุรุษผู้นี้เอาผ้าเทียมเปื้อนเขม่ามาลวงให้หลงว่า บุรุษผู้เจริญ ผ้าของท่านนี้ขาวผ่องงามไม่มีมลทินสะอาดดังนี้ มานานหนอฉันใด ดูก่อนมาคันธิยะ เราก็ฉะนั้นเหมือนกัน ถ้าแสดงธรรมะแก่ท่านว่า ความไม่มีโรคนั้นคือข้อนี้ นิพพานนั้นคือข้อนี้ ท่านนั้นพึงรู้ความไม่มีโรค พึงเห็นนิพพานได้ ท่านนั้นก็จะละความกำหนัด ในความพอใจในขันธ์ทั้งห้า พร้อมกับความเกิดขึ้น แห่ง ธรรมจักขุ อันหนึ่ง ท่านพึงมีความดำริอย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญ ราตรียาวนานหนอ ท่านผู้เจริญ เรานี้ถูกจิตชั่วผู้คดโกงล่อลวง เราเมื่อยึดมั่นก็ยึดมั่นแต่รูปเท่านั้น เมื่อยึดมั่นก็ยึดมั่นแต่เวทนาเท่านั้น เมื่อยึดมั่น ก็ยึดมั่นแต่สัญญาเท่านั้น เมื่อยึดมั่นก็ยึดมั่นแต่สังขารเท่านั้น เมื่อยึดมั่น ก็ยึดมั่นแต่วิญญาณเท่านั้น เพราะอุปทานเป็นปัจจัย ภพจึงมีแก่เรา เพราะภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติเพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัส อุปายาสะ จึงเกิดขึ้นพร้อม ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยประการฉะนี้ อันนี้พระผู้มีพระภาค นะ ต้องการที่จะ ให้ มาคันธิยะเนี่ยเข้าใจ ในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะเขาไปเข้าใจว่า ร่างกายของเขาที่ ยังไม่มีโรคภัย ยังไม่เจ็บป่วยเนี่ยเป็นนิพพาน แต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นของแก่เจ็บตาย เป็นของแตกสลาย ในพระสูตรนี้จะ กล่าวเรื่องของจิตมโนวิญญาณนะ ว่าดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไป อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นสิ่งที่เรียกว่าจิตเนี่ยเป็นของเกิดดับเป็นของแตกสลายเป็นของไม่ใช่ตน มีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไป ดังนั้นเรา ฝึกจิตเราตามรักษาจิต เพื่อความ ผาสุกในระดับหนึ่งเพื่อให้เห็นสัจจะความจริงว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยจิตไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เหตุเกิดของจิต ก็เพราะว่าวิญญาณปรากฏ นะเหตุเกิดของวิญญาณก็เพราะว่ามี มโนกับธัมมังนะมากระทบกัน ดังนั้น ธรรมชาติเหล่านี้มีเหตุเกิดและมีความดับ นะเป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ในพระสูตรนี้มาคันธิยะเมื่อได้ฟังเนี่ยก็ได้เกิดความศรัทธา ก็เลยขอบวช กับพระศาสดา พระผู้มีพระภาคก็ อนุญาตให้บวชได้ แต่มาคันธิยะเนี่ยเป็น อัญญเดรัจฉี พระองค์บอกว่า มาคันธิยะผู้ใดเคยเป็นอัญญเดรัจฉีหวังบรรพชาหวังอุปสมบทในธรรมวินัยนี้ ผู้นั้นจะต้องอยู่ปริวาส4 เดือนเมื่อล่วง4 เดือนภิกขุทั้งหลายเต็มใจแล้ว จึงให้บรรพชาให้อุปสมบทเพื่อความเป็นภิกขุได้ ก็แต่ว่าเรารู้ความต่างแห่งบุคคลในข้อนี้ มาคันธิยะบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าชนทั้งหลายผู้เคยเป็นอัญญเดรัจฉีหวังบรรพชา หวังอุปสมบท ในธรรมวินัยนี้จะต้องอยู่ปริวาส4 เดือนเมื่อล่วง4 เดือน ภิกขุทั้งหลายเต็มใจแล้วจึงให้บรรพชาอุปสมบทได้ไซ ข้าพระองค์จักอยู่ปริวาส4 ปี ต่อเมื่อล่วง4 ปีภิกขุทั้งหลายเต็มใจแล้ว จึงให้บรรพชา ให้อุปสมบทเพื่อความเป็นภิกขุเถิด มาคันธิยะบอก4 ปีก็ได้นะ พระศาสดาก็เลยให้ บวชได้เลย นะ และบวชแล้วที่สุดก็มาคันธิยะก็ได้สำเร็จเป็นอรหันต์รูปหนึ่ง นะ ในธรรมวินัยนี้ เรื่องของจิตมโนวิญญาณก็เป็น อีกเรื่องหนึ่งนะที่ <coughs> เป็นเรื่องที่ สำคัญนะที่เราจะต้องทำความเข้าใจ อันนี้จะเป็นเรื่องของ อนิจจังทุกขังอนัตตาเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตานะ อันนี้จะอยู่ในฉบับสยามรัฐเล่มที่18หน้าที่100หัวข้อที่149นะ ในหนังสือเล่มเล็กของเราเนี่ยจะ อ้างอิง พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐไว้ให้ ทุกเรื่องนะ เพื่อเราจะได้กลับไปตรวจสอบได้ หรือดูในพระสูตรเต็มได้ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายสิ่งใดไม่ใช่ของเธอสิ่งนั้นเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลายอะไรเล่าที่ไม่ใช่ของเธอ ภิกขุทั้งหลาย ตาไม่ใช่ของเธอ นะ บาลีใช้คำว่าจักขุง นะ เธอจงละมันเสีย อันนี้ก็จะมีบอกว่าเธอจงละจักขุนั้นเสียแต่เราก็ตรวจดูว่า พระเจ้าไม่ได้ใช้คำว่าจักขุตรงนี้แต่ใช้คำว่าตัง นะ ก็คือมัน นะ ก็คือเหมือนกับตาที่พูดมาแล้ว นี่เราก็เลยวงเล็บไว้ให้ นะ แล้วก็วงเล็บทั้งหมดไว้ให้ด้วยว่า จักขุงภิกขเวนะตุมหากัง ตังปัชหถะ ตังโว ปหินังหิตายะสุขายะภวิสติ นั้นแต่ละคำที่ จะแปลออกมาจะใช้เนี่ยก็ได้ตรวจดูทั้งหมดทุกคำนะ แล้วก็ ดูจาก แต่ละสำนักนะทุกๆสำนัก นะว่าแปลอย่างไร นะ4 5 หรือ 6 สำนัก นะเอามาเทียบเคียงกัน แล้วก็ตรวจเช็คจากบาลี พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายตาไม่ใช่ของเธอนะจักขุเนี่ยไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอละได้แล้วจะเป็นไปเพื่อประโยชน์ เกื้อกูลและความสุขแก่เธอ รูปไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียสิ่งนั้นอันเธอละได้แล้วจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เธอ จักขุวิญญาณไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย นะ จากนั้นพระองค์ก็ไล่มาแต่ละอัน จักขุสัมผัสไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย สุขเวทนา ทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย จากนั้นก็มาเริ่มทางหูนะ หูไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียโสตังนะ เสียงไม่ใช่ของเธอศรัทธาหมายถึงเสียง เธอจงละมันเสียสิ่งนั้นอันเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เธอ จากนั้นก็เรื่องของโสตวิญญาณโสตสัมผัส สุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น นะ ก็ไล่ทุกๆอายตนะ นะ จมูกนะหรือคานังกลิ่นคือคันธา นะ พระผู้มีพระภาคปฏิเสธ นะ เพราะสิ่งนี้ถึงเราจะไม่ปฏิเสธ มันก็แตกสลายอยู่ดี นะ ลิ้น นะรส นะรสาหมายถึงรส ชิวหาวิญญาณชิวหาสัมผัส นะมาถึงกาย กายโยแล้วก็โผฏฐัพพะ แล้วก็กายวิญญาณกายสัมผัส นะแล้วก็สุขเวทนาทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา แล้วก็มาถึงใจคือมโน แล้วก็ธรรมหรือธรรมมาหรือธรรมัง แล้วก็มโนวิญญาณ มโนสัมผัส นะใจที่สัมผัสก็ไม่ใช่ของเรา นะ จากนั้นพระองค์ก็อุปมา ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนอะไรอะไรในเชตวันนี้ นะ นี่ใช้คำว่าเชตวเน ที่เป็นหญ้าเป็นไม้เป็นกิ่งไม้เป็นใบไม้ที่คนเขาขนไปทิ้ง หรือเผาเสียหรือทำตามปัจจัยของเขาพวกเธอรู้สึกอย่างนี้บ้างหรือไม่ว่าคนเขาขนเราไปหรือเผาเราหรือเราตามปัจจัยของเขา ไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยพระเจ้าข้าข้อนั้นเพราะเหตุใด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะว่าความรู้สึกว่าตัวตนของตนของข้าพระองค์ไม่ได้มีในสิ่งเหล่านั้น อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญว่า เวลาเรามองอะไรก็ตาม เมื่อเราเห็นมันเกิดมีขึ้นตั้งอยู่เสื่อมแล้วก็หายไปเนี่ย เรา เป็นคนละตัวกันตรงนี้เราต้องแยกให้ได้ นะ การแยกตรงนี้ได้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ย แบบว่ามองทะลุไปหมดเลยทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณเพราะว่า ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันเกิดดับหมด ไม่มีอะไรเป็นตัวเราของเราทั้งสิ้น พระองค์จึงเปรียบให้เราเห็นชัดๆว่าเมื่อเราเห็น ใบไม้ใบหญ้าเนี่ยกิ่งไม้ใบหญ้าเนี่ยนะถูกลากไปเผาเนี่ยตั้งแต่มันมีตัวตนของมันเนี่ย จนตัวตนมันถูกเผาแตกสลายหายไปเนี่ย นะ เราผู้สังเกตกับสิ่งนั้นเนี่ยมันจะเป็นคนละตัวกัน พระองค์ก็ดึงมาที่ ตัวของเราที่เรายึดว่าตาหูจมูกลิ้น กายใจเป็นของเราเนี่ย พระองค์จึงตรัสว่าภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น ตารูปจักขุวิญญาณจักขุสัมผัส สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอละได้แล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เธอ นะหูเสียง นะวิญญาณทางหูสัมผัสทางหู สุขทุกข์เฉยๆที่เกิดขึ้นเพราะ นะสัมผัสทางหูเป็นปัจจัยนะเป็นเหตุเนี่ย นะพระองค์ก็ให้ละให้หมดจมูกลิ้น กายใจเหมือนกันนะ ดังนั้นใจนี่ก็ ไม่ใช่ของเรา นะ ใจหรือมโนนะจิตมโนวิญญาณเนี่ยนะก็เป็นสิ่งเดียวกันนะเกิดกันคนละจังหวะเนี่ย มันไม่ใช่ของเรา นะเราฝึกมันก็เพื่อเห็นสัจจะความจริงว่า มันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติมันเป็นของเกิดของดับ นะ แต่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเปรียบเหมือนคนตาบอดแต่กำเนิดซึ่งไม่สามารถรู้ได้ว่า จิตมโนวิญญาณเนี่ยมีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามันเกิดดับรวดเร็วมาก นะพระองค์จึงตรัสว่ามันเป็นละหุปริวัตตังมีการเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว นะ แม้จะอุปมาเนี่ยก็กระทำได้ไม่ใช่ง่ายนะ ประเด็นนี้ถ้าใครเข้าใจเนี่ยก็ คือสามารถที่จะก้าวข้ามความเป็นปุถุชนภูมิขึ้นมาได้นะ ก็จะเห็นตามความเป็นจริง อีกพระสูตรหนึ่งนะ ผลของการมีมิตรดี พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้มีมิตรชั่วมีสหายชั่วมีพวกพ้องชั่ว เสพคบ เข้าไปนั่งใกล้มิตรชั่วและประพฤติตามมิตรชั่วเหล่านั้นอยู่ จักบำเพ็ญอภิสมาจาริกธรรม ให้บริบูรณ์ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อภิกขุไม่บำเพ็ญอภิสมาจาริกธรรมให้บริบูรณ์แล้วจักบำเพ็ญเสขธรรมให้บริบูรณ์ ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อไม่บำเพ็ญเสขธรรม ให้บริบูรณ์แล้ว จักบำเพ็ญศีลทั้งหลายให้บริบูรณ์ ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อไม่บำเพ็ญศีลทั้งหลายให้บริบูรณ์แล้วจักละกามราคะรูปราคะหรืออรูปราคะ ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ อันนี้ให้เราสังเกตว่าการที่เราทำไล่ตามมาอย่างเงี้ยมันจะทำให้ละ สังโยชน์ได้ถึง7ข้อ นะ ใน7ข้อก็คือ สังโยชน์5เบื้องต่ำเนี่ย ไปละ5ข้อ แล้วก็อีก2ก็คือรูปราคะอรูปราคะ นะ เนี่ยอันนี้พระองค์ตรัสกามราคะรูปราคะอรูปราคะ นะ และตัวที่ให้สนใจก็คือเรื่องของอภิสมาจาริกธรรม ธรรมะที่เป็นมารยาทและโคจร การที่เราควบคุมมารยาทนะ ทางกายทางวาจาของเราเนี่ยให้ดีงามเนี่ย อันเนี้ยสามารถละสังโยชน์ได้ถึง7ข้อเลย นะ พระองค์จึงบอกว่า สิกขาบทของพระองค์เนี่ยที่บัญญัติแล้วเนี่ยไม่เป็นหมันเปล่า มีประโยชน์หมด ถึงแม้อภิสมาจาริกธรรมเนี่ยจะไม่ขวางกั้นต่อมรรคผลนิพพาน คือถ้าบกพร่องเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่า จะไม่ได้มรรคผล ยังสามารถได้ แต่เพียงแต่ว่านะ จะทำให้ ความก้าวหน้า ในการประพฤติปฏิบัติเนี่ย มัน ไม่ก้าวหน้าได้เต็มที่นะแต่ถ้าเราทำเนี่ยมันจะเกื้อกูล อย่างน้อยก็จะมีประโยชน์ในการละสังโยชน์ได้ถึง7ข้อไปจนถึงอรูปราคะได้เลย ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีพวกพ้องดี นะ เสพคบเข้าไปนั่งใกล้มิตรดี และประพฤติตามมิตรดีเหล่านั้นอยู่จักบำเพ็ญอภิสมาจาริกธรรมให้บริบูรณ์ ข้อนี้ย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ ดังนั้นอภิสมาจาริกธรรม มารยาและโคจรเนี่ย มันจะบริบูรณ์ได้เราก็ต้องไปคบคนดี นะ ดังนั้นการคบมิตรดีสหายดีพวกพ้องดีเนี่ยมีความสำคัญมากพอสมควร ทำอภิสมาจารให้บริบูรณ์ได้เลย และพออภิสมาจารบริบูรณ์แล้วเนี่ยพระองค์ก็บอกว่าเสขธรรมจะบริบูรณ์ ศีลจะบริบูรณ์แล้วจะทำให้ละ กามราคะรูปราคะและอรูปราคะได้ ก็เลยใส่บาลีไว้ให้ด้วยว่า กามราคังวารูปราคังวาอรูปราคังวา ดังนั้นการรักษาไว้ซึ่ง มารยาทโคจรก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อการประพฤติปฏิบัติด้วยเหมือนกัน เพราะบางที ภิกขุบางรูปเห็นว่า มันไม่ได้ขวางกั้นมรรคผลนิพพานก็เลยไม่ได้สนใจ นะ แต่จริงๆแล้วมีประโยชน์ต่อการละสังโยชน์ พระองค์บอกอีกว่าภิกขุทั้งหลายเมื่อพระอาทิตย์จะขึ้นสิ่งที่ขึ้นก่อนสิ่งที่เป็นนิมิตมาก่อนคือ แสงเงินแสงทองฉันใด สิ่งที่เป็นเบื้องต้นเป็นนิมิตมาก่อน เพื่อความบังเกิดขึ้นแห่งโพชฌงค์เจ็ด แก่ภิกขุ คือความเป็นผู้มีมิตรดีฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายภิกขุ ผู้มีมิตรดี พึงหวังข้อนี้ได้ว่าจักเจริญโพชฌงค์เจ็ด จักกระทำให้มากซึ่งโพชฌงค์เจ็ด การมีมิตรดีมีแต่ประโยชน์ โพชฌงค์องค์ตรัสรู้ธรรมก็จะสามารถทำให้บริบูรณ์ได้ อันนี้พระองค์ก็บอกว่าการมีมิตรดีก็ทำให้เจริญมรรคมีองค์แปดได้ ตรัสในแง่มุมต่างๆออกไป แล้วก็ตรัสว่าสัตว์ที่มีความเกิดเป็นธรรมดาจะหลุดพ้นจากความเกิดได้ สัตว์ที่มีความแก่เป็นธรรมดาจะหลุดพ้นจากความแก่ได้สัตว์ที่มีความตายเป็นธรรมดาจะหลุดพ้นจากความตายได้ และพระองค์ก็บอกว่าอานนท์โดยปริยายนี้แหละอันใครๆพึงทราบว่า ความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีพวกพ้องดี นี้เป็นพรหมจรรย์ทั้งสิ้นทีเดียว มีความสำคัญมากนั้นในเรื่องของ มิตรดีนะสหายดีเนี่ย พระองค์บอกว่าเป็นพรหมจรรย์ทั้งสิ้นทีเดียว แล้วก็จะมีนัยยะหนึ่งที่พระองค์บอกว่าความมีมิตรดีสหายดีก็คือ ตัวอริยมรรคมีองค์8นั่นเองเป็นมิตรดีสหายดี อีกอันหนึ่งก็คือพระองค์บอกว่าตัวพระองค์เองนี่แหละ เป็นกัลยาณมิตรเป็นมิตรดีเป็นสหายดีแก่พวกเราทั้งหลายนะดังนั้นพวกเราก็ ควรที่จะอาศัยพระองค์เนี่ยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ นะเป็นผู้นำ อย่าเอาผู้อื่นมาเป็นผู้นำเพราะเขาไม่ได้นำเราไปในทางที่ พ้นจากความทุกข์ นะถ้าใครนำเราไปในทางที่เกิดความทุกข์ นะไม่ได้พ้นไปจากความทุกข์เราก็ไม่ควรที่จะเดินตาม เราควรจะเดินตามบุคคลผู้นำพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์ นะ และเป็นการพ้นทุกข์แบบถาวรแบบยั่งยืนเป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาล ดังนั้นพระศาสดาก็เลยให้ พวกเราเนี่ยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นผู้นำ นำจิตใจของเราไปในทางที่ดีงามที่ถูกต้อง นำกายนำวาจาของเราไปในทางที่ดีงามที่ถูกต้อง วันนี้ก็ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้ก่อน